มาดูกันซิว่าใครจะอยู่ ใครจะไป เปิดด้วยปืนอย่างนั้นเหรอ ไม่เลวนี่ ถือว่าแผนสูง มาเจอกันหน่อยเป็นไง นี่ เข้าประชิดได้แล้ว อื้อหือ คล่องตัวใช้ได้เลยนี่
天に属せぬ
อันตีอย่างนั้นเหรอ เปล่าประโยชน์นะ
と帰
เพราะว่านายน่ะได้ตายไปแล้วเพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์ปราบมาร เรียบร้อย นี่มันดาบใหญ่ปะทะดาบใหญ่แบบนี้ต้องใส่กันสักหน่อยแล้วอ้าวดาบใหญ่ของเจ้าข้าขอก็แล้วกัน มีสำรองอย่างนั้นเหรอแต่ก็เท่านั้นแหละ จะไปไหนเล่า นี่คิดสู้อยังนั้นเหรอแต่สายไปแล้วเจ้าได้ตายไปแล้วเจ้าได้ตายตั้งแต่เลือดเลยแค่นี้แล้วเพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์ปราบมารเรียบร้อย ที่หนึ่งในใต้ล่าน่ะมีแค่ข้าคนเดียวก็พอแล้ว เอาละครับจังหวะนี้ มีคนดีอยู่ด้านหน้าแบบนี้ต้องเข้าไปฆ่าสักหน่อยแล้ว นี่ ดาบใหญ่ซะด้วย ไม่ได้การ แบบนี้มันต้อง เชิญพักดื่มชาสักหน่อยนะขอรับ เรียบร้อยอาวุธโดนโดไปแล้ว ถึงกับไปไม่เป็นเลยล่ะสิ นี่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเหลือแต่ธนู <laughs> โอ้โห เหลือแต่ธนูจริงด้วย อนาถจัด เฮ้ยเขากลับมาใหม่ด้วยความแค้นไม่ได้การ เพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์ปราบมารโอ้โห เพลงดาบรัศมีวืด ด้วยความแค้นของเขานั้นทำให้เราถึงกับตกใจ ไม่ได้การต้องหยุดความแค้นนี้ ด้วย เชิญพักดื่มชาสักหน่อยนะขอรับ เฮ้ยนี่มันเพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์ แต่ไม่มี damage เพราะว่าเขาไม่เหลืออาวุธแล้วยังไงล่ะ โอ้โหนี่มือเปล่ายังจะสู้อีกเหรอเนี่ย <laughs> ผมนี่ยอมใจ นี่มัน ไวเปอร์หนิงยิงปืนใหญ่ใส่ไม่ยั้ง แบบนี้ต้องเข้าไปยับยั้งสักหน่อยแล้ว มาเลย นี่ใส่ก่อนได้เปรียบ เอ้ย มันสู้มือวะ โอ้โห กระบี่เหมือนกัน มาดูกันสิว่ากระบี่ของใครจะแน่กว่ากันเรียบร้อย อืม เฮ้ย ใครตีละครั้ง แบบนี้ถ้าไม่ดีขอวิ่งหนีก่อนแล้วกัน มีคนตามมาจากด้านหลัง นั่นไง นายเองสินะ พ่อหนุ่ม ที่ตีระฆังเมื่อตะกี้ แสดงว่านาย อยากวัดกับฉันละสิ ถ้าอย่างนั้นนายจะต้องเชิญพักดื่มชาสักหน่อยนะขอรับ นี่อะไรขู่ทำไม จะแปลงร่างเป็นอังกอร์อย่างนั้นเหรอ ไม่ให้หรอกเว้ย เพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์ปราบมารเรียบร้อย อ่ามาคงมาคูโอ้โห มีคนมาเพิ่ม สองคน กำลังตีกันอยู่ ติดแช่แข็ง แบบนี้มันต้องแจม โดยเร็ว เข้าใกล้ก็ได้วะ นี่เสร็จไปหนึ่ง ซึ่งก็ยังเหลืออีกคนหนึ่ง เป็นแม่สาวนักฮีลลิ่ง ซึ่งก็ได้วิ่งอยู่ตรงนั้น หมา ต้องมาเจอกระบี่โอ้โหกระบี่ตกจังหวะนี้ โดนคืน เติมเกราะแป๊บ อะไร ถ้าจะเข้ามาด้วยความหัวร้อน ก็ขอให้พักดื่มชาก่อน หลังจากนั้นถ้าจะหัวร้อนก็ค่อยว่ากันทีหลังเรียบร้อย เอาละ เหลือแค่สองคน เรากับอีกคนโอ้โห มีธนูมาจากด้านหลัง อืมธนูแรงเหลือเกิน เฮ้ย พักดื่มชาสักหน่อยไหมครับพี่ โอ้โหกระบี่ตกอีกแล้วไม่นะ ไม่ได้การแบบนี้ต้องเพลงดับโอ้ยเพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์ไม่ติดเพราะว่าโดนฟองน้ำอยู่ อ้าวเล่นไปเล่นมาขึ้นแรงโกแล้วซะงั้น ได้เวลาที่เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์ประหลาดแล้วสินะ เอาละครับจังหวะนี้ ด้านหน้ากำลังใส่กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียว แบบนี้ไม่เข้าไปมีเอี่ยวก็คงจะไม่ได้แล้ว นี่ ที่แน่ๆพ่อหนุ่มคนนี้ จะต้องเสร็จเราอย่างแน่นอนเรียบร้อย เหลืออีกสองคน กำลังตีกันอยู่ ตัวนี้ใกล้ตายแล้ว ต้อง last shot ให้ได้โอ้โหโดน deflect ดาบตก เหลือแค่แม่สาวเสื้อขาว รุนแรงเหลือเกินแม่นาง ดุดันไม่เกรงใจใคร ขนาดจะรีเกาะ ก็ยังไม่ให้ ต้องหนีไปให้ไกลกว่านี้
体力を回復する。
แต่ดูเหมือนว่า เราจะปลอดภัยแล้ว แม่นาง เธอเลือกที่จะไปรูทของแทนที่จะมาฆ่าเรา บอกเลยว่าพลาดแล้ว เพราะเธอ จะไม่มีโอกาสในการฆ่าเราอีกเป็นครั้งถัดไปอย่างแน่นอน นี่ มันช่างรุนแรงเหลือเกินดาบใหญ่มาดาบใหญ่ต้องมาเจอกับดาบใหญ่ มาสิ นี่เชิญพักดื่มชาสักหน่อยนะขอรับ มา อีกนิดนึงโอ้โหอันติล่องหน ไม่ได้แล้ว เพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์ปราบมารเอ้ยตายไปซะให้มันรู้แล้วรู้รอด โอ้โหมาอย่างต่อเนื่อง เรื่องสิแบบนี้ นี่มัน ดาบทองที่ได้จากแม่นางเสื้อขาว เอาละ เราจะสานต่อเจตนารมณ์ และเรื่องราวของเธอต่อเอง ด้วยการฆ่าเจ้าหมอนี่ เอ้ย อีกนิดนึง โอ้โหเอาชิบหายแล้วมันอังกอร์ใส่ อื้อหือ หนักหน่วงใช้ได้ อะไร ขย่มเสร็จแล้วจะหนีอย่างนั้นเหรอ ใครจะไปยอมกันเล่า ว้ายมันอังกอร์ใส่รอบสอง โอ้ อะไรกันวะเนี่ย อังกอร์ของนายน่าจะหมดแล้วสินะ ถ้าเป็นร่างมนุษย์แล้วก็ ร่างมนุษย์ก็เจ็บอยู่ ไม่ได้การ ต้องเชิญเขา มาพักดื่มชาโดยด่วน นี่พักดื่มชาสักหน่อยนะขอรับ เอ้ย เรียบร้อย โอ้ เรียกได้ว่าเกือบไปแล้ว มีคนกำลังใส่เดี่ยวกันที่นี่ขณะที่มีสไนกำลังซุ่มยิง ทากาจิร่างไฟ เอาพวกนี้ก่อนแล้วกัน
そんなに寒さに弱い？
นี่ เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปสอง นี่ไง จอมพล sniper อย่างนั้นเหรอ ซุ่มยิง ดีนัก ใช่ไหม เรียบร้อย แม่ บทจะเข้มก็เข้มให้ตายเถิด เหลือผู้รอดชีวิตอยู่ทั้งหมดห้าคน นั่นไง มาแล้วสินะ คู่ต่อสู้คนที่หนึ่งของฉัน ใช้ดาบใหญ่เหมือนกันด้วย มาเลย มาดูกันสิว่า ใครจะแน่กว่ากัน แบบนี้คงจะต้องให้เธอพักดื่มชาสักหน่อยแล้ว
天に属せぬ者、
นี่
大地へと帰れ。
เฮ้ยปิดฉากเลยแล้วกันเพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์เอ้า <laughs> โอ้โห วืดซะงั้น เพลงดาบรัศมีโพธิวืดแล้วจังหวะนี้ เอามา เอ้ยบอกเลยดอกเมื่อกี้เจ็บอยู่ โอ้โหเราก็เจ็บเหมือนกัน ต่างคนต่างเจ็บ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะเอ้ยเรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกสามคน
刀はわしらの最も信頼できる友よな。
ต้องฟื้นตัวให้ไว นั่นไง คู่ต่อสู้คนถัดไปของฉัน คือนายอย่างนั้น สินะ นี่ โอ้โหชิบหายแล้ว นี่มันอังกอร์นี่หว่าอุ้ยเกือบไป ดีที่มันมืด นี่เอาชิบหายแล้วดาบใหญ่ตก ไม่เป็นไร ยังไงก็ยังมีดาบคู่ เอ้ยโอ้โหดาบคู่ก็ตกโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยเพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์ปราบมาร นี่ มันไส้ มาทำดาบเราตกถึงสองเล่ม อ้อมีปืนใหญ่ทองด้วย ของดีเฮ้ย นี่มัน นานกรอทอง สวยสิงานนี้ โอเค เท่านี้ก็เหลือแค่สองคนที่ต้องฆ่าเอ้าพูดปั๊บมาปุ๊บ โอ้วายแล้วแปลงร่างมาแบบนี้ โอ้โห หนีดิครับ ใครอยู่ก็บ้าแล้ว โอ้โห แล้วไล่มาแบบไม่หยุด ดุดันจริง นี่ชิ่งไปก่อนแล้วกัน
まだその時ではない。
วิ่งดิเอ เอาปีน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  นี่มันไส้ ขอยิงคืนหน่อย โอ้ไม่มี damage โอเคกลับร่างแล้ว แบบนี้ค่อยคุยกันง่ายหน่อย อือหือ เฮ้ยมีคนมาแจม ถอยก่อนถอยก่อน รีเกราะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เกมนี้น่ะ ไม่ได้วัดที่ฝีมืออย่างเดียว แต่ยังวัดที่การเอาตัวรอดเป็นยอดดีด้วย นี่ บอกเลยว่าเจ็บอยู่ เฮ้ยเหลือแค่สองคน และอีกคนก็เลือดโลด้วย แบบนี้บอกเลยว่าชนะใสๆหัวใจสี่ดวงเรียบร้อย ก็ยังว่าแหละนะ ที่หนึ่งในใต้ล่าน่ะมีแค่ข้าคนเดียวก็พอแล้ว <laughs>